สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้บ่าวโจสิพามาชมราคาควายงามของพ่อแดงเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 25แม่นบ่
ครับ
25 กุมภาพันธ์ 2565เด้อครับเด้อ เดี๋ยวไปสอบถามนำกันครับผมสวัสดีครับพ่อแดงครับ
ครับสวัสดีครับ
อยู่บ้านเดียวกับคุณพ่อ
บ้านห้วยกวางทองครับ ตำบลหานางามอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
สูงเท่าไหร่นี่คนเนี่ย
คนสูง185
ควายอยู่บักเอว <laughs> อันนี้เซลเพิ่นซื้อแล้วครับผม FC ครับผมสิเปิดโคม3ที่พ่อ
ครับ
นี่เด้อครับเด้อแม่ลูก ลูกแม่เบิดบ่หรือว่างใด
ลูกแม่ตัวใหญ่ตัวน้อยลูกตัวผู้
ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับเนาะ
ครับ
เป็นลูกของพ่อได้ครับผม
ลูกพอคุ้มฝูงเฮาแหละครับ
พ่อคุ้มฝูงเด้อครับเด้อ ตัวนี้เป็นตัวแม่เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับผม
สูง134นะครับ
134เด้อครับเด้อ เมืองครับผมควรดีครับผมควรหาบเงินหาบทอง ผู้ใดสนใจครับผมแม่ลูกโขมสาม แม่สูง134ไปที่พ่อ
ครับ
เล็บแข้งเล็บขาดีเด้อครับผม FC ครับผมท่านใดสนใจเบื้องหน้าเบื้องตาครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำดีครับ เขาสไตล์แบบนี้นี่ครับมันคุ้ยผูนี่คักได้นะครับเนาะ นี่ครับผมเพิ่นมักเขาตัก
เอาคาราบาว
อ่างไงดีครับควรหาบเงินหาบทองมีเบิด นี่ครับผมตัวนี้ ก็เป็นลูกสาวเนาะพ่อเนาะตัวนั้นก็เป็นลูกชาย แม่ลูกสามมันโคมสามนี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
125,000ครับ
125,000
ครับ
FC ครับผมท่านใดสนใจเด้อครับเด้อ อยากจะได้ควายไปเลี้ยงหรือไปพัฒนา สามตัวนี่ครับเนี่ยครับตัวนี้ออกได้จากมือนะครับเนี่ย
ออกได้ อาทิตย์หนึ่งครับ
ออกได้อาทิตย์หนึ่งนะครับเนาะเป็นตัวผู้เด้อครับเด้อพอคุ้มฝูง ตัวนี้แม่ครับผม134เล็บแข้งเล็บขาดี
งามโพดเรียบบ่
เล็บดีครับผมเล็บม้นปั่นเล็บมาเนาะครับเนาะ
อ่าง
ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อกิ่งกลางสอบถามได้ควรดีควรหาบเงินหาบทอง เบิ่งบรรทายดูคุณพ่อ นี่ครับผม ท้ายเปิดดีเด้อครับเด้อ
ลูกที่ข้าโคตรมีแต่ลูก
ตัวนี้ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ได้ลูกตัวแรกเนี่ยตัวสองได้สองตัว
โอ้ได้ลูกสองตัวนะพ่อเนาะนี่ครับผม ขอเบอร์โทรศัพท์ด้วยครับ
085
085
758
758
3714
3714เนาะครับเนาะ ผู้ใดสนใจนะครับเด้อกิ่งกลางสอบถามพ่อแดงได้ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ก็
125,000
ต่อรองได้บ่นี่
ต่อรองได้ครับ
โอเคเด้อครับเด้อเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเด้อครับผมผู้ใด ซื้อ3นะครับผมคม325,000ได้ไปชมคมต่อไปนะครับครับผมนี่ครับผมตัวต่อไป ตัวนี้สูงเท่าไหร่พ่อแดง
สูง139ครับ
139ครับผมได้ลูกมาจากตัวแล้วครับผม
ได้ลูกมาตัวหนึ่ง
ลูกมาตัวหนึ่งเนาะครับเนาะเบิ้งหน้าเบิ้งตาด้วยครับเด้อตาแต้มครับผมมีเบิดครับผม ยกคอขึ้นหน่อยนะครับผมนี่ ครับผมตาแต้มเกียบจ้ำเอิกบักพร้าวใหญ่เล็บแข้งเล็บขาใหญ่ดี
โอ้เล็บงามคักโพดเล็บ
เล็บงามเล็บสวยดีเด้อครับเด้อ
หนาดี
ครับผม คอใหญ่คอตันดีครับผม เป็นควายอ่างใหญ่เด้อครับแม่นี่ เบิ้งบั้นท้ายครับผมเบิ้งบั้นท้ายเลยครับ ท้ายเปิดสถานะตอนนี้ท้องจักเดือนแล้วครับ
ทับได้2 เดือนกว่าแล้วครับผมว่าได้ตรวจท้อง
ทับได้2 เดือนนะครับบ่ทันได้ตรวจท้องเด้อครับด้วย FC ครับผม สูงร้อยเท่าไหร่ก็
สูง139ประกัน139ครับ
ว่ามัน140นะครับเนาะประกันไว้103ก็
ครับแม่นอยู่
ครับผมจูงย่างนี่ว่าแป๊บนึงนี่ครับ นี่เด้อครับ FC ครับผม รับประกันทุกอย่างเนาะครับเนาะ
รับประกันขาทกขาถอนทุกอย่าง
ขาทกขาถอนหางดอก
หางดอกรับประกัน
ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ครับผมอ่างไง เป็นควายอ่างไงเนี่ยครับผม เล็บแข้งเล็บขานี่
งามขาโคตร
นี่ครับผม ขาหน้าเด้อครับเด้อกำไรดำขาด ขาหลังครับผมอ่างไง เบิ่งหน้าเบิ่งตาได้ลูกมาตัวหนึงแล้วนะครับเนาะ
ครับ
อยู่ในท้องนี่เขาผสม
ผสมพ่อพันธุ์ของเองสูง 152
พ่อพันธุ์ นี่ครับผม เดี๋ยวพายางมาชมพ่อพันธุ์ครับผม นี่ครับผมตัวนี้เป็นลูกของผู้ใดครับนี่
ลูกกล้วยน้องบัว
ลูกชายเก้าลูกชายกล้วยหนองบัว
ครับ
นี่นะครับเด้อตัวนี้ครับพ่อพันธุ์สูงร้อยเท่าไหร่ครับนี่
สูง152
152ลูกกล้วยหนองบัว นี่ครับผม นี่แหละครับพ่อพันธุ์ครับผมเรามีควายหลายตัวแล้วก็ต้องซื้อพ่อพันธุ์มาแบบนี้นะครับเด้อ โอเคครับผมตัวนี้สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
150,000ครับ50,000 บาท
150,000ราคานี่เขาก็ยังต่อรองได้บ่
ครับต่อรองได้ต่อรองได้
ต่อรองได้เด้อครับเด้อนี่ครับผม FC ครับผม
โอ้เสี่ยงคักโคตรกล้วย
ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้เด้อครับเด้ออยู่บ้านห้วยกวงทอง ตำบล
หันนางามอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ครับผม150,000ถ้วนบ่
ครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมอีกตัวต่อไปเด้อครับประกันไว้139เด้อครับเด้อเป็นควายแม่นี่
ครับ กันไว้139
อ่างไงดีครับผม
นะ
เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปครับผม นี่ครับผม นี่เด้อครับเด้อ อันนี้แม่มันเนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกป่ะนี่
เป็นลูกซ้ายครับแต่ว่ามีคนจองแล้ว
ตัวนี้ขายแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกของผู้ใดนี่
ลูกเจ้าสั้นครับ
ลูกเจ้าสันเบิ่งเด้อครับ โอ้ย
หน้าผากบึ้งหนาข้อรถ
เบิ่งคอด้วยครับผมงอนต่อไปหาคอนี่ครับ ลูกเจ้าสัน ตัวนี้เพิ่นตกลงขายกันเรียบร้อยแล้ว
ครับเพิ่นจำเงินแล้ว
เหลือแต่แม่ แม่ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับผม
สูง140ครับ
140โอ้แข้งขาใหญ่ดีนะครับเด้อเล็บแข้งเล็บขาดี ผิดแต่ว่าฮ้อน จะขาดน้ำเลี้ยงเนาะ
ครับ
เป็นควายโค้งใหญ่เบิ่งบันไทยเด้อครับผมนี่ครับผมลูกของเพิ่นแต่สิเปิดตัวนี้คือเปิดแม่ท้องผสม
ครับ
เบิ้มพันล้านเนาะครับเนาะ
ครับผสมบนพระลั่น
นี่ครับผมเบิ้มพันล้าน ได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ได้2 เดือนกว่าครับ
ประกันท้องมั้ครับเนี่ย
ประกันท้องหมอล่วงแล้วครับหมอตรวจแล้ว
หมอตรวจท้องเรียบร้อยเด้อครับเด้อ
ครับ
บันทายไงเด้อครับเด้อ ขาดน้ำเลี้ยง ตัวนี้เป็นลูกเจ้าสันแต่เพิ่นขายแล้วคือเปิดตัวเดียวนะครับเนาะเปิดตัวเดียว
ครับ เปิดแต่แม่
สูง 140เปิดเท่าไหร่ครับราคานี่
125,000ครับ
125,000แม่เดียวครับผมแม่เดียวนี่นะครับเด้อ ประกันท้องครับเบิ้มพันล้านมีใบมีหลอด รับประกันทุกอย่างผสมสองเทียเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เทียที่สองจึงติดครับผม นี่แหละครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
085
085
758
758
3714
3714ด้วยครับเด้อพ่อแดงครับผม เท่าไรก็เปิดราคานี่
125,000ครับผม
125,000มีอีกบ่ครับ
นี่ครับ
ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมโคมต่อไปเลยครับ นี่แหละครับผมมาชมโคมต่อไปเลยครับอันนี้เป็นแม่ลูกป่ะครับ
ครับแม่ลูก
แม่ลูกลูกผู้ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่เด้อครับเด้อนี่ครับผมแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูง136 37ครับ
ร้อยเบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อ136 37แม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะ
นี่แหละลูกเพิ่น
นี่ครับผมลูกสาว สถานะตอนนี้แม่ท้องได้จากเดือนแล้วครับ
ท้องได้9 เดือนกว่าละ
9 เดือนผสมพ่อได้ไหมครับ
ผสมพอคุ้มฝูงครับ
ตัวนี้ป่ะนี่
ครับนี่แหละ ตัวพ่อมันนะ
นี่ครับผมพ่อพันธุ์ตัวเดียวกันนี้นะครับเด้อลูกกล้วยหนองบัว ครับผม ลูกกล้วยหนองบัวผสมครับผมแม่ลูกคมนี่สิเปิดราคาเท่าไหร่เนาะพ่อ
123,000ครับ
123,000แม่สูงเท่าไหร่ก็
สูง136 37ครับ
136 37ประกันท้องเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับเด้อเป็นควายอ่างไงครับผมเล็บแข้งเล็บขาดี
ครับ
123,000ราคานี่เขาก็ต่อรองได้เด้อครับเด้อ FC ครับผม
ก็ลอง คุยกันได้ครับ
ท่านใดสนใจอยากจะได้ควายแม่ลูกลูกแม่ ท้องพร้อมประกันท้อง
ประกันพ่อ
เรียบร้อย กลับมาชมตัวจริงได้อยู่กับพ่อแดงอยู่บ้านห้วยกงท้องเด้อครับเด้อ นี่ครับ123,000ราคาเขาต่อรองได้คือเก่า
ก็ลองคุยกันได้มาหากันนะครับ
ครับผมเอาโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับ นี่นะครับเด้อพอคุ้มฝูงคือลูกซื้อไว้จากไหนครับตัวเนี้ย พอพันธุ์ตัวเนี้ย
คือว่าโชคครับ
เจ้าโชค
ครับ
เป็นลูกกล้วยหนองบัวนะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ ความสูง150กว่า
152ครับ
152 เล็บแข้งเล็บขาดีเด้อครับเด้อ
ผู้ใดสนใจกับปล่อยให้เขาตัวนี้
ผู้ใดสนใจกับปล่อยคือเก่า
ครับ
อ้าวนี่ครับผมผู้ใดสนใจกับปล่อยคือเก่าเด้อครับเด้อตัวนี้ ลูกสายกล้วยหนองบัวลำภู
ครับ
นี่ครับเบิ้งบันท้ายรถครับผม
ประกันเลย150
ประกันไว้150เนาะครับเนาะ
เพื่อว่า
นี่ครับควาย
เชื่องดี
จักปีแล้วครับนี่
ควายแขวคู่แรกครับได้3 ปี แขวหาก็เต็มหาก็ขึ้นสุดคู่แรก
โอ้ครับผมนี่ครับผม
นี่
โอเคครับพึ่งสุดเนาะครับเนาะ
ครับ
คู่แรกได้152 ประกันไว้ 150ราคานี่สิบอกไปหรือบ่หรือว่า
ครับประกัน150เลย บอกเลยครับ
เท่าไหร่ครับเปิดไว้นี่
178,000ครับ
178,000เนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้ ลูกเจ้ากล้วยหนองบัว
ครับ
พอพันนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้
หูเชื่องดีครับโพดประเภทความหู
นี่แหละครับผม โอเคครับคุณพ่อเดี๋ยวไปชมมีอีกอยู่นะครับเนาะ
ครับ
ครับผมนี่แหละครับผมตัวนี้เป็นตัวต่อไปเด้อครับเด้อ เบื้องหน้าเบื้องตาครับผมหน้าทางดังคมดีครับผม ควรจับตา หน้าตาสวยดีครับผมตัวนี้ สถานะตอนนี้เป็นได้ครับผม
ผสมแล้วของประท่านในพานครับ
ผสมแล้วของพัฒนาพันธ์นะครับเนาะ
ผมพอคุ้มผงเข้า
นี่ครับผม เหมือนเดิมครับผมเจ้าโชคลูกกล้วยหนองบัว อ่างไงดีเด้อครับเด้อเล็บแข้งเล็บขาครับผม
งามโพดเล็บ
เล็บแข้งเล็บขาดี บั้นท้ายเปิด นี่ครับผม บั้นท้ายเปิดดีนะครับเด้อนมสีเต้าสวย สถานะตอนนี้คือผสมแล้วแต่บ่ทันได้ตรวจท้องบ่ทันได้ผ่านรอบ ตัวนี้สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
140,000 บาทครับ
140,000นะครับเนาะราคานี่ห้องก็ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
นี่ครับผมควายบ่มีตำหนิรับประกันขาทกขาถอนหางดอกเด้อครับเด้อ
รับประกันวัตถุยาง
หัวโหนกนุนครับผม เล็บแข้งเล็บขาดีควรดี ควรทับดอกไม้ก็มีเด้อครับเด้อ
ผิวดีคักโพด
นี่ครับผม ความสูงนี่เท่าไหร่พ่อ
139ครับ ประกัน 138
ประกัน ไว้138เด้อครับเด้อ
ครับ
นี่ครับผมผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้เด้อครับผม140,000นาะครับเนาะ
ครับ
ราคานี่เขาต่อรองได้เด้อครับเด้อผสมแล้วแต่พอท่านได้ตรวจท้อง
ครับ ยังบ่ทันได้ผ่าน
พอมันตรวจบอลได้เนาะครับเนาะครับผม
ก็บอกตามความจริงนั่นละ
โอเคครับผม เดี๋ยวไปชมอีกตัวต่อไปเบิดไปครับนี่
ยังครับยังคมหนึ่ง
ยังคมหนึ่งเนาะครับเนาะครับผมตัวนี้เป็นคมสุดท้ายดีพ่อ
ครับ
ตัวนี้เป็นคมสุดท้ายเด้อครับเด้อ นี่ครับผมตัวนี้เป็นคมสุดท้ายแม่ลูกเนาะครับเนาะ
ครับ
ลูกแม่เป็นลูกของพ่อได้ครับนี่
โอ้ยเขาว่าลูกเก้าเจริญหนักบ่มีใบหรอก
นี่ครับผมเขาว่าลูกเก่าเจริญหังบ่มีใบครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ ตาเตี้ยมแก้มจ้ำชัดเจนครับผมควรดี ขวยสีดอกเหลาหรือว่าเกียร์ขี้ตมบุ
งามโพด
เบิ้งกะบ่
เห็นลูกมันงามแล้วก็กล้าซื้อก็ได้
ครับผม นี่เด้อครับเด้อเล็บแข้งเล็บขาดีครับผม เพิ่นว่าเด้อครับเด้อ แต่ว่า โอ้อ่องขอขาวครับครับผมดูนี่ละ
งามโพด
นี่ครับผม บ่ได้อาบน้ำอาบท่าแม่สูงเท่าไหร่ครับผม
134
134เนาะครับเนาะ คมนี่เปิดราคาเท่าไหร่
145,000ครับ
145,000แม่ลูกลูกแม่
ครับ
แม่ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับผม
ได้ลูกมา2 ตัว
สถานะตอนนี้
ตอนนี้ท้องว่าง
ท้องว่างเด้อครับเด้อเบิงบันท้ายหางยาวเป็นพัวดีครับผม140,000ถ้วน นี่ครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ อยากจะได้ควายไปเลี้ยงหรือว่าไปพัฒนาครับผมแม่ลูกลูกแม่ครับผม ราคานี่เขาต่อรองได้บ่พอ
ต่อรองเลยครับผม
ต่อรองได้คือเก่า
คุยกันได้
ราคานี่เขาต่อรองกันได้เด้อครับเด้อเอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
085
085
758
758
3714
3714 นะครับเนาะ
เล็บงามคักควายตัวนี้
เล็บแข้งเล็บขาดีครับผม
ทรงโลก ตรงนี้เล็บหน่อยว่ามันควายประกวดวะ
เล็บ นี่ครับผมมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อขาใหญ่ แข้งขาใหญ่ดีครับผมบ่แม่นขาน้อยเด้อครับเด้อ
ลูกงามพร้อม
ลูกกับแข้งขาใหญ่กันครับผม
งาม
คันได้อาบน้ำดีๆเนาะพ่อเนาะอันนี้เฮาอยู่ให้อยู่นะ
ลูกมันงามหรอก็อด เออ
น้ำก็เลยแบบขาดๆเขินๆเนี่ย ทุกตัวนี่ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้วัดทุกตัวครับ
เปิดไปเบิดทุกตัวเลยครับเมื่อเนี่ย นี่แหละครับผม FC เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ กิ่งกลางสอบถามพ่อแดงได้เด้อครับเด้อ ข้าสั้นกับเท่านี้นะครับเนาะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อสิหาคลิปใหม่ๆมาให้ FC หรือแฟนคลับได้รับชมสวัสดีครับ